สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารบ้านศรีนครินทร์ในวาระการเฉลิมฉลอง 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และ 40 ปีมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ วันนี้เวลา 9:01 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารบ้านศรีนครินทร์ของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครซึ่งท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามได้มอบทุนทรัพย์จากทุนการกุศลกว.ในการปรับปรุงอาคารดังกล่าวและกลุ่ม A49 ออกแบบปรับปรุงสถาปัตยกรรมตลอดจนมีบุคคลและองค์กรเอกชนร่วมสนับสนุนจนแล้วเสร็จ สำหรับบ้านศรีนครินทร์ก่อตั้งขึ้นเพื่อรับเลี้ยงเด็กตั้งแต่อายุ 3 เดือนถึง 5 ปีจากครอบครัวยากจนในชุมชนแออัดมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กพร้อมกับการพัฒนาครอบครัว ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 บ้านรับเลี้ยงเด็กจำเป็นต้องปิดเป็นช่วงๆแต่มูลนิธิยังดูแลเด็กและครอบครัวอย่างต่อเนื่องด้วยการมอบถุงยางชีพนมผงและนมกล่องพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงความช่วยเหลือจากผู้มีจิตเมตตาปัจจุบันมีเด็กในอุปถัมภ์จำนวน 45 คนมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้แก่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาราชอาณาจักรกัมพูชาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการในวาระการเฉลิมฉลอง 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระอุปถัมภ์เมื่อปี 2526 และทรงจัดตั้งกองทุนนมและอาหารกองทุนงบฉุกเฉินสงเคราะห์พิเศษทั้งนี้เมื่อปี 2551 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์ และทอดพระเนตรนิทรรศการครบ 40 ปีมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 สำหรับรับเลี้ยงเด็กในชุมชนคลองเตยล็อก 12 ด้วยความรักและความเอาใจใส่ในด้านต่างๆเช่นการเจริญเติบโตการดูแลสุขภาพการส่งเสริมพัฒนาการเด็กผ่านการเล่นและกิจกรรมสร้างสรรค์โดยมีสถานสงเคราะห์ในการดูแล 4 แห่งประกอบด้วยบ้านสมวัยชุมชนคลองเตยบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ชุมชนเสือใหญ่ประชาอุทิศบ้านแห่งความหวังชุมชนอ่อนนุช 88 แยก 10 และบ้านศรีนครินทร์ชุมชนกองขยะหนองแขม นอกจากนี้มูลนิธิยังมีเครือข่ายบ้านร่วมพัฒนาเด็กและเปิดศูนย์ฝึกอบรมเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดความรู้ทักษะและสร้างจิตสำนึกให้แก่ครูผู้ดูแลเด็กและผู้ปฏิบัติงาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายวศินทร์วัฒนวรกิจกุลนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางนิชาภาสิงห์ณรงค์ประธานสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาตินำคณะกรรมการและเยาวชนจากสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมมอบโล่รางวัลวัฒนทัศน์เชิดชูเกียรติบุคคลผู้สืบสานอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี 2565 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นางบุญญนันท์พนาพิทักษ์กุลกรรมการผู้จัดการบริษัทพิทักษ์ปาล์มออยล์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายชวิตยงเห็นเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัดพร้อมครอบครัวและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายโชคชัยแซ่เฮงผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศบริษัท MPB5 ประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำหรับใช้ในโครงการวิจัยการฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศ ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์สุชานาชวนิตอาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคณะปฏิบัติงานวิทยาการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ดำเนินงานเรื่องโครงการวิจัยฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศผู้ได้รับรางวัลอาเซียน Biodiversity Heroes Award ปี 2565 จากศูนย์อาเซียนว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วย นายจรัญคำเงินรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปี 2565 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2566 วันนี้เวลา 16 นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังบริเวณหน้าอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2566 ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 80 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภายใต้แนวคิด 80 ปีเกษตรนนทรีย์นำวิถีใหม่ไทยยั่งยืน ระหว่างวันที่ 3-11 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อให้คณาจารย์นักวิจัย นิสิตและบุคลากร มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้นอกชั้นเรียน รวมถึงเผยแพร่ความรู้ผลงานวิจัย นวัตกรรมด้านต่างๆแก่ผู้สนใจ ได้นำไปบูรณาการและนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ หรือในการดำเนินชีวิตประจำวัน อีกทั้งช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบการ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มูลนิธิ ให้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สินค้าแปรรูป สินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ภายในงานมีการนำเสนอผลงานวิจัย นวัตกรรมเพื่อการเกษตรด้านต่างๆ โดยการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์ นอกจากนี้มีการประกวดพืชและสัตว์เศรษฐกิจ เพื่อแสดงความก้าวหน้าด้านการปรับปรุงพันธุ์ อาทิ การประกวดปลากัด การประกวดแพะและแกะ การประกวดผลไม้ การประกวดไม้ประดับ และการประกวดกล้วยไม้ตัดดอก โดยปีนี้ได้ยกระดับการจัดงานสู่ระดับนานาชาติ โดยมีสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย จากทวีปยุโรป อเมริกา และเอเชียกว่า 10 ประเทศ นำสินค้าพื้นเมือง สินค้าท้องถิ่น มาร่วมออกร้านแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม มีนิสิตและอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมออกร้านจำนวน 221 ร้านค้า ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มุ่งเน้นการเป็นต้นแบบสังคม ใส่ใจช่วยลดโลกร้อน โดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ร่วมงานเดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง หรือรถไฟฟ้า BTS เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และขอความร่วมมือปฏิบัติตามแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้ยังสามารถเข้าชมและเลือกซื้อสินค้าภายในงานได้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในรูปแบบของ Virtual เกษตรแฟร์ 2566 ที่เว็บไซต์ เกษตรแฟร์.ku.ac.th ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จมายังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครโดยมีนางพิชยาเมืองเนารองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายพงศภัคอุดมโพธและนางสาวแคริสเจนสมิธเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2566 ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วันนี้เวลา 10:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2566 ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยสมาคมชมรมมูลนิธิตลอดจนทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆร่วมในพิธี วันทหารผ่านศึกตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีโดยหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงมีทหารไทยจำนวนมากที่ถูกปลดประจำการประสบปัญหาเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพรัฐบาลจึงได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้นเพื่อทำหน้าที่ดูแล ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติและเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทยโดยมีการประกาศพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวได้ที่บัญชีของธนาคารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าชื่อบัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเลขที่ 038731193 9 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023547587 ต่อ 41235 สำหรับเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาและตั้งสมณศักดิ์ วันนี้เวลา 10:10 น.ที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมกิติมุนี ซึ่งได้รับสถาปนาสมณศักดิ์ให้ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระจริยาจารย์ไพศาลวรกิจการีศรีพิพัฒน์โกศลโสพลธรรมดีลกตรีปิฎกวราลงกรณ์มหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 สถิตณวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระปัญญานันทมุนี ซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชมีนามว่า พระราชวัชรธรรมภานีศรีศาสนกิจจาธรมหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 สถิตณวัดชลประทานลังสฤษดิ์พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ที่ตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่โดยมีนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบให้แก่นายล้ำจงพลสิทธิ์ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ 25 หมู่ 8 ตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความซาบซึ้งเป็นล้นพ้น สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.wellwish.royaloffice.th ได้ทุกวัน ทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ
ส่งท้าย NBT